เอาเลยฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Slender Man Rise Again เกมเก่าเกมแก่ในตำนานนะฮะ มาแล้วจะวันนี้นะฮะอุ๊ย เอ่มหากระดาษนะแปดชิ้นแปดแผ่นนะฮะวิ่งได้ไหมเนี่ย ฮัลโหลวิ่งไม่ได้ อุ้ย โอ้ my gosh ทำอะไรได้บ้าง คลานไม่ได้วิ่งไม่ได้ แล้วเราจะไปรอดยังไงเนี่ยฮะ หาเพจตั้งแปดอัน มันอยู่ตรง ไหนตรงนั้นเหรอ มีเรืองแสงอยู่ อาจจะมี อะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นแน่ เจอแล้วหนึ่ง ใช่หรือไม่ใช่แล้ว กด อุ้ยอู้ อะ Game over none of this ทำไมมันตายง่ายอย่างนี้ล่ะเนี่ยแล้วมันแล้วเมาส์มันเร็วจังวะ ปรับเมาส์ก่อนเมาส์มันเร็วเกิน โอ้ Holy Holy moly โอ้ยอะไรวะกูดูดอะไรเนี่ย ในนี้มีอะไรหรือเปล่า อุ้ย มีที่โลอู้ อย่าครับ อย่ามาเล่นกับผมมากด E เดี๋ยวนะมันต้องปรับ มันต้องปรับ sensitivity ทุกครั้งเลยเนี่ยจะว่ากระมัง เอ่อ ดูเหมือนว่าทางนู้นจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะ แล้วหาอะไรที่มันแบบเรืองแสงเรืองแสง นี่เพิ่งจะเก็บได้อันเดียวเองนะเนี่ยตายไป <laughs> กี่รอบแล้วเนี่ย เอ้ยอุ้ย กูตายอีกแล้วเดี๋ยวถ้ารอบนี้เราตายอีกรอบนะเราจะ <laughs> ไปเล่นโหมด Easy กันดีกว่านะฮะ เพื่อที่เราจะได้เล่นให้ผ่านนะฮะ เกมนี้ไปนะฮะมันสุ่มไอ้นั่นไหมโน้ตเพจ ในนี้จะยัง มีเอ้ยมีนี่ว่า กด E มาเลยได้ไหมไม่ได้ ต้องเดินเข้าไปด้วยมันอยู่ที่เดิมตลอดอ่ะ อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เอาเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้นี่เห็นอะไรวะ มันไม่ใช่เพจเหรอ มันไม่ใช่เพจนี่หว่ามันคือ ห้องแท่นไม้เอ้ยนั่นไงเจอหนึ่งอันอยู่ตรงนู้น โอเค เก็บ ยู อู้ อู้ อย่าว่าเพื่อน หนึ่งงานแล้วจังหวะนี้ ขึ้นเขาดิ อุ้ย เจออีกหนึ่งอันว่าจังหวะนี้ เดี๋ยวนี้มันที่ไหนกันเนี่ย โอ้ my gosh มันกังหันลมอะไรก็ไม่รู้ เก็บมาดิฮะ โอเค ได้สองอันแล้ว สองอันแล้วครับจังหวะนี้อู้ ไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้แดกเอ้ยเราลงไปได้ไหม เดี๋ยวตกแมปตายอีก ไม่ลงแล้วกัน อุตส่าห์ได้มาตั้งสองอันแล้ว จะไปเริ่มใหม่มันก็คงจะไม่ใช่นะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว อู้ อุ้ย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 อะไรครับ หลบได้ปะเราเซียนแล้วจังหวะนี้ ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ หมดแล้วเนี่ยโอ้โหตกแมป มันขาดอีกตั้งหกอัน มันไปอยู่ไหนวะ เฮ้ย เจอ ใช่หรือเปล่า นี่ไง เจออีกหนึ่งโอ้ยเดินหาตั้งนานจะบ้า โอ้ย มาเก็บ ปิ๊บ เรียบร้อยฮะ อันนี้มีไหม ไม่มีแล้ว โอเค เอ่อ เดินไปทางนี้ ต่ออะไรกันนะฮะ โอ้ย โอ้โห ไม่น่าหันไปเลย เฮ้ย easy แม่มเลย โอเค ถ้าไม่รอดก็ให้มันรู้ไปดิวะ เอ้ย อะไรครับ ฮัลโหล ไปครับ ไปดีครับ เฮ้ย อยู่นั่นหรือเปล่า เมื่อกี้ เฮ้ย นั่นไง เห็นไกลๆนู่น หนึ่งอัน ในนี้มีไหม ก่อนในนี้ อุ้ย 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 หน้าสั่น เฮ้ย เอาเอา อะไรเนี่ย ไม่มีในนี้ โอเค เอานู้น หนึ่งอัน ทางนู้นมีหรือเปล่า โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห easy เลยว่ะทีนี้ easy เกินวะ <laughs> ก็ easy จริงอะ ไปครับ ไม่มีวิ่งอ่ะ โอ้โห น่าจะมีวิ่ง easy ขนาดนี้แล้ว เอ้ย นู่นไง โอ้โห เห็นไกลๆเลยว่าทีนี้ โอ้ my gosh โอ้ my gosh เอ้ย ตรงนี้มีตลอดเลย คือ โอเค โอเค แต่ดีๆ มีหรือเปล่า ขออีกหนึ่งอ่ะ เอิญเหนืออีกหนึ่งอันนะฮะ หนึ่งอันตรงนี้ นั่นเดี๋ยวมันมีหลายอันจังวะไอ้ ไอ้เนี่ย คนละที่กันเหรอ ตรงนู้นมีไหม ขออีกหนึ่งอัน อุ๊ยอุ๊ย ตรงนี้ตกแมป หมดแล้ว นี่มันสุดแมป เอ้ย อะไรวะไอ้นี่ มันวิ่งมาเข้าข้างหลัง ไอ้หมอนี่ เฮ้ย แล้วปรับเป็นมีเดียมเหมือนเดิมดีกว่านะ เพื่อความเอ่อ เพื่อความเร้าใจนะ คือมัน easy มันจะง่ายเกินไปนะฮะ เฮ้ย กูยังไม่ทันเริ่มเลยเนี่ย เอ้ย เอาวะหนึ่งอันด้วยความรวดเร็ววะ หนึ่งอันด้วยความรวดเร็ววะ มาดิ เอาแย่ สวย เอ้ย มันอยู่ข้างบนนู้น ไม่ใช่ มันอยู่ข้างหน้านี้ เอ้ย อะไรครับ มันจะมาหลอกผมให้ง่าย ให้ยากเลยนะฮะ <laughs> อะไรวะ แย่ เอ้ย อะไร อะไร เราจะพยายามไม่หันไปข้าง เราพยายามจะไม่หันไปข้างหลังนะครับ เออ นู่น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 ยืนอยู่นู่นเลย เฮ้ย อะไรครับ ดุจังวะเนี่ย นี่มันโหมดธรรมดาจริงปะเนี่ย มันโหดจังวะ เฮ้ย ไม่บอกว่าสู้เราไม่ได้อะ มันโหดเกินไป อุ้ย อะไรครับ อะไรครับ มาดีก็มาดีก็มาดี มาดีครับ มาดีครับ มันชอบมาข้างหลังนะไอ้หมอเนี่ย เราจะพยายามไม่มองข้างหลังนะฮะ เพื่อจะได้ ไม่ตาย ตรงนู้นมีดิบแบบ เฮ้ย เห็นแวบๆ เจออีกหนึ่งอันแล้วว่า Let's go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  มองหน้าต่ำๆไว้ดีกว่า จะได้ไม่ตายนะ นี่แหละสูตร สูตรหม้อก๋วยเตี๋ยว ที่เราจะรอด เฮ้ย ชอบมาข้างหลังจริง ต้องรอดดิวะ มันไม่ยากเลย แค่ไอ้หมอนี่มันชอบ วิ่งมาข้างหลังเนี่ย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  ชอบย่องมา แล้วก็มา จัดการเรา เฮ้ย เราก้มแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ เล่น easy ก็ได้วะ เฮ้ย easy วะ easy วะ เล่น easy ก็พอวะ เดี๋ยวไม่งั้นมันจะไม่ผ่านเอานะวันเนี้ย เฮ้ย เจอหนึ่งอัน นั่นไง เฮ้ย เก็บมา เดี๋ยว มาทางซ้ายก่อนแล้วกัน ขึ้นเขา ขึ้นเนิน ไปดี ไปดี อุ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย เอาเอา อะไรวะ วะ เอ้า อะไรวะ จอดมาดี หนึ่งอัน มันอยู่ไหนละ ไอหมอนั่นนะ อยู่ข้างหลังหรือเปล่า ไม่มองแล้วกัน เดี๋ยวตาย ไม่มีอะไรตรงเนี้ย อะไรวะ เฮ้ย ขออีกหนึ่ง แมปไม่ก็ แมปมันก็ใหญ่ ไม่ให้สปรินต์มาเลย เฮ้ย มันจะเก็บบทไหมเนี่ยวันนี้ เออ นี่มันสูตรแมปแล้วเนี่ย อยู่ไหนหมอนี่นั่นไงว่าแล้ว อู้ว่าแล้ว เฮ้ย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 เป็นแนวอีเออเฮ้ยเราจะรอดไปได้หรือไม่เนี่ย อ่ะชาอูจู เฮ้ย รอบสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดมันมาถ้าเกิดตายอีกรอบแล้วก็ จะไม่เล่นแล้วเนี่ย เราจะเล่นระดับ hard เลย มาดิ เฮ้ย มันจะสักขนาดไหนกันเชียวอะ มาดิครับ เราจะตั้งใจเล่นแล้ว มา เอาจริงแล้ว ระดับยากที่มันต้องผ่านแล้ว มาดิ หนึ่งอันไป ตั้งใจ โฟกัส โฟกัส เราต้อง โฟกัส ไม่เจอสักอันเดียวเลยเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล เอ้ย มาว่ะ เจอว่ะ อีกหนึ่ง นี่แหละ ของจริง ในนี้อะไรเนี่ย มีหรือเปล่า อ้าว มาอีกหนึ่งแก มันอยู่ข้างหลังแน่นอน เราต้องก้มดีๆ เดี๋ยวตายได้ เดี๋ยวตายได้ เอ้ย นี่ระดับยากจริงปะเนี่ย โอ้โห easy เกิน นึกว่าเล่น easy นะเนี่ย เกินไปวะ โอ้โห ถ้ามันมีอยู่ในนี้นะ หัวจะปวดเลย เฮ้ย เสียงอะไรวะ นะ เข้ามาข้างหลังปะเนี่ย ก้มดีๆก่อน ต้องส่องครับ แอบส่อง โอเค เย้ ไม่มีเนี่ย เฮ้ย อะไรครับ อะไร โอ้โห easy เกินวะ นี่โหมดยากจริงหรือเปล่าครับ โล่งจัด ไม่มีอะไรเลย ขออีกหนึ่งอันได้หรือไม่ ได้หรือไม่ มองไกลๆหน่อย มองไกลๆ มองไกลๆ แค่อย่ามองข้างหลังก็พอนะฮะ ไม่งั้นเราจะตายได้นะฮะ เฮ้ย อันนี้อะไรฮะ อันนี้อะไรครับ นี่มัน นี่มันอะไรก็ไม่รู้ ขอเข้าไปดูหน่อย เอ้ย มีตรงนู้นหนึ่งอ่ะ เอ้า เชี่ย what ไม่เล่นแล้ว โคตรเงียบ อุ้ย แล้วมาเริ่มมาอย่างนี้เลยนะ อ้าว มีดนตรีด้วยวะ แล้วปรับอะไร เอ้ย เรากดออก กดอะไรไม่ได้เลย ว่า กดอะไรย้อนนะฮะ ฮัลโหล นี่จะไม่มีอะไรบรรพบทอะไรหน่อยเลย นี่เกิดมาก็อยู่กลางเออโรงหนังอย่างนี้เลยนะฮะ มีเรามีหน้าที่เออที่จะหนีไอ้หมอนั่นนะฮะ ก็ไม่รู้เลยว่ามันจะทำอะไรเนี่ยวิ่งได้ไหมเนี่ยฮะ พอวิ่งได้ โอ้โอเค อันนี้อะไรเนี่ย เก็บไม้มาทำไม เอ้ย ไอ้หมอนี่ นี่มันจะเล่นเหรอ ก็คือว่าผู้ชีผู้เฉียมบิดาเหรอฮะ ฮัลโหล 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 เอ้ย มันจะขึ้นมาทางนู้นนะ ขึ้นมาดิ ก็ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ก็ขึ้นมาดิครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ขยับเลยไปแล้ว ไปแล้วจะบอกนี่ เอ้ย โอ้โห เวลี่หายใหญ่ เวลี่หายใหญ่ เฮ้ย ไอ้ไทยทางออกเหรอ ฮัลโหล ใจเย็นนะเพื่อน เอ้ย เฮ้ย อะไรวะ อะไร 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 เอา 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 กูมองอยู่เลยเนี่ย ฮะ เฮ้ย แล้วทำไมไปไม่ได้เนี่ยมันติดอะไรเนี่ยฮะ ปึ๊บ แล้วเราเก็บอะไรมาได้ก็ไม่รู้เดี๋ยววิ่งก่อนแล้วกัน วิ่ง อุ๊บ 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 อุ้ย ลูกตาอะไรครับ เราต้องทำอะไรเนี่ย มันขึ้นมาได้ไหมเนี่ยฮะ อันนี้อะไรวะ ค้อนเหรอ ทำอะไรเนี่ย เหมือนว่ามันจะมาไม่ได้นะครับ ข้างบนนี้ ข้างบนนี้ไปไหนเนี่ย เอ้ย มีอะไร มีอะไรอยู่ด้วยนะ ขอดูหน่อย มีอะไรเนี่ย แฮกแมปเลย แฮก วอลแฮก <laughs> วอลแฮก นี่ วอลแฮกเลย อาจจะไม่รู้นะ โดนวอลแฮกไปหนึ่ง เอ้ย อยู่นี่เหรอ มันจะวิ่งมาไหมเนี่ย <laughs> เปิดไม่ได้ตรงนี้อะ เอาค้อนไปทำอะไรนี่ ค้อนไปทำอะไรวะ อุ๊บ วิ่งถอยหลัง ชึบ ชึบ เอ้ย เดี๋ยว มีทางนี้ด้วยเหรอ ไปไหนเนี่ย อันนี้ไปไหน เอ้อ เสียงแม่งโคตรดัง เฮ้ย อื้อ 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 ติดอะไร ติดอะไร เอ้า ของไอ้นั่น เอ้า มันย้ายฝั่งวะ มันคืออะไรวะเนี่ย แท่ คือแท่งอะไรไม่รู้นะ วิ่งก่อน ไปเร็ว มันมีทองจับเราได้ ไป อึบ อึบ อันนี้อะไร แท่งไม้ เอ้ย ไม่ใช่ นี่มันค้อน <laughs> ได้ค้อนมาแล้วหนึ่งอัน วันนี้ เดี๋ยวนี้ทำไงฮะ เดี๋ยวนี้ทำไงฮะ อ๋อ นี่มันประตูเดียวกันปะเนี่ย เมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวนี้ทำไงครับ มันวิ่งอยู่ไหนวะ อยู่นี่เหรอฮะ เดินถอยหลัง อันนี้ไปไม่ได้ อึบ วิ่งวิ่งวิ่ง ชึบ ชึบ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย อะไร ดูอยู่ เอ้ย ข้าโมยแม่น ต้องลากมันมาไกลๆก่อน มาดิครับ มาดิเฮ้ ก็มาดิเฮ้ ก็มาดิเฮ้ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ดีดีดี ดีดีดี อืม โอ้ย อะไรวะ เฮ้ย ขึ้นมา ขึ้นมานี่ ขึ้นมา เอา ขึ้นมาข้างบนดิ ขึ้นมาทางนี้ดิเนี่ย มาเร็วครับ มาเร็วครับ เอ้ย เร็วไป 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 เอ้ย เร็วไป เร็วไป เร็วไปครับ เร็วเกินไป เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนครับ ใจเย็น ใจเย็น ค่อยพูดค่อยจานะฮะ นั่นแหละ สวย ดีฮะ ดีฮะ อยู่ตรงนั้นไปนะฮะ ตีก่อนตี เดี๋ยวแล้วทำไมมันตีไม่ได้เนี่ยฮะ เออ ตีดี เออ เรียบร้อย เรียบร้อยแค่จังหวะนี้รอดแล้ว รอดแล้ว มันตามเรามาไม่ได้หรอกตอนนี้อะ ตอนนี้อะ ไปไหนเนี่ย เอา ทางนี้มันตัน แล้วยังไง หรือ เฮ้ย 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 เราใช้สูตรโกง สูตร บั๊ก เกมบั๊ก เฮ้ย no go no go คืออะไรวะ ไม่มีทางไปเหรอ หรือว่าไม่ให้ไป เอาแต่ เฮ้ย ตัวอะไรวะ เนี่ยนี่ แล้วกด E ได้ด้วยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย อู้ หนานี้ เนี่ยจ้าโกเรีย เฮ้ย help help someone help แล้วเข้าไปแล้วออกไม่ได้ ฮัลโหล เปิดประตูให้หน่อย เนี่ยดี เนี่ยดี โอ้ my god นี่เพิ่งรู้เนื้อนี่ว่ามันกด E เข้ามาได้เปิดประตูได้ โอ้ my god what the hell นั่นมันตัวอะไรกันครับเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล มีอะไรช่วยหรือเปล่าฮะฮัลโหล ตัวอะไรวะเนี่ย น่าเกลียดน่ากลัวอย่างนี้ มาดิกูทุบนะโว้ยกูมีค้อนนะ เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงที่ประตูนี่หว่าแล้วเมื่อกี้นี่มันคืออะไรแล้วทำไมกูเปิดไม่ได้วะฮัลโหล เปิดประตู ประตู ประตู ไม่มีทางรอดแล้วสินะ ถึงกันเราก็ต้องเผชิญหน้ากับไอ้หมอนี่ ฉันจะทุบแกเอง มาดิฮะ อุ้ย โดนดิ โดนทุบแม่โดนทุบไป โดนทุบไปเอ้ยจูบเลย ไม่ได้เรื่องไปแล้ววิ่งไม่มองวิ่งไม่มองเพราะเราหายใจเวรี่หายใจ ไปครับ ไปฮะไปฮะ เอาค้อนอยู่ไหนวะ ค้อนไม่มีที่ข้างบนอ่ะแล้วอ๋ออยู่นี่ หน้าตาค้อนนี่มันแบบ โคตร ท่อนไม้ หรือว่าข้างบนก็ไปได้เหรอไม่ได้กด E กดอะไรไม่ได้โอเค ทางนี้ไปได้ โอ้ มันยืนอย่างนี้แล้วจะรอดยังไงเนี่ย หน้าจุ่มเกือบหน้าจุ่มเลยปุ๊บไปครับตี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 นี่นี่อืมอร่อยครับอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอืมเฮ้ยเฮ้ยเอา หัวจะปวด โอ้ยแล้วมันเกิดอะไรตรง นี่เราอะ เออขึ้นไป เฮ้ย มาดิก็มาดิฮะ คุณเก่งจริงก็มาดิฮะคุณวิ่งทันผมหรือเปล่านะผมวิ่ง เอ้ยท่อนไม้ไม่ใช่มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ มันหายไปไหนแล้ว อยู่นี่ เฮ้ยมันเอาท่อนไม้ไปไหนเออคือ เราดูบันเกิดไม่ใช่มันเกิดหรือเราเกิดตรงไหนกันไปดูเอ้ยยังไงเจอแล้วต้นไม้ ไปก่อนวิ่งเร็วฮึบ ฮึบ หายชืบ อ้าวแค่ โอ้ยเออ หน้าตาแม่ง อ๋อมันคือไม่ใช่ดิมันคือมันคือไม้ใช่ไหมมันมันคือแท่งไม้กับ หัวค้อนเนี่ย มันเอามาประกอบกันแล้วก็จะได้ค้อนนะใช่ไหม อ่ะ อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยสารเลว อ้าวอยู่ไหนอีก ไม่ไปไหนอีกเนี่ยมันจะสุ่มทำไมวะ อะไรวะ ก็มาดิฮะ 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 กระโดด กระโดดทำไมไม่รู้ <laughs> ไปครับ เฮ้ย อยู่นี่ โอเค มาดิ เฮ้ย อะไรวะ ตีดีดีดีวะ โอ้ ตีดีตีให้มันโดนดีวะ ค้อนนี่เป็นอะไร โอ้ย จะตายอีกแล้ว ค้อนมันเป็นอะไรเนี่ย เออ โอ้ย เร็วอย่างวะเนี่ย Good.